สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาทำโพสต์นะครับที่มีวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปภาพใส่เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับเป็นปี 2563 เนาะทาง Facebook นะครับไม่อนุญาตให้โพสต์รูป พร้อมกับวิดีโอลงไป ในแฟนเพจแล้วนะครับ ซึ่งในบุคคลธรรมดาเนี่ยยังทำได้อยู่นะครับ ก็ วันนี้ผมมีวิธีที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วย เนาะก็อันเนี้ย ผมโพสต์มาให้ดูนะครับ จะได้ดูว่า ความแตกต่างนะครับ ระหว่างโปรไฟล์ส่วนตัวกับแฟนเพจนะครับ มันแตกต่างกันยังไงเนาะก็ขนาดรูปภาพเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือแฟนเพจนะครับ ตัวนี้คือ Facebook ส่วนตัว นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะคราวนี้ความแตกต่างที่ วิธีที่จะสอนเนี่ยมันทำไม่ได้ก็คือ มันไม่สามารถที่จะใส่รูปเข้าไปเยอะๆแล้วไปกดไล่ดูรูปอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับ แต่สามารถที่จะเอารูปลงไปฝังในวิดีโอได้นะครับ โดยวิธีที่จะใช้นะครับ ก็คือเราจะทำผ่าน นะครับ ผ่านโปรแกรม Canva เนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เข้ามาที่โปรแกรม Canva นะครับ แล้วก็ ผมแนะนำให้ใช้รูปขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็คือ ขนาดที่แนะนำนะครับคือ800 คูณ 800 นะครับ โอเคผมก็ ทำไว้แล้วล่ะประมาณหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นะครับ เราก็ทำรูปเอาไว้นะครับทำรูปไว้อย่างนี้เนาะทำรูปเอาไว้อย่างนี้นะครับ ใครอยากจะใส่ เพิ่มเติมนะครับ อาจจะใส่ข้อความหรืออาจจะใส่เป็นโลโก้นะครับ ก็สามารถทำได้ นะครับ สมมติผมใส่โลโก้อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรม Canva เขาค่อนข้างที่จะเอื้ออยู่แล้วนะครับ ในการแต่งรูปเนาะ ก็ ลองดูครับว่าชอบในลักษณะไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปยิงโฆษณาด้วยนะครับ แนะนำว่า พิจารณาเรื่องตัวหนังสือนิดหนึ่งละกันนะครับ อย่าให้มันเกิน 20% เนาะ โอเคก็ผมทำไว้ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูปนะครับ อันนี้ทำไว้ 6 รูป คราวนี้หลังจากที่เราทำรูปเสร็จแล้วเนี่ย ในกรณีถ้ามันมีเยอะๆนะครับ มีเยอะๆอย่างนี้เนาะ มากดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เอาเป็น PNG ก็ได้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลย คราวนี้ก็รอโปรแกรมดาวน์โหลด สักพักหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง คราวนี้หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ทำการ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเป็นไฟล์ในลักษณะแบบนี้เนาะก็คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็ Extract here นะครับ รูปก็จะโดนเอาออกมาเนาะก็มีทั้งหมด 6 รูปนะครับ 6 รูปแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่โปรแกรม CANVA ใหม่ครับ ปิดตัวนี้ไป เนาะแล้วก็ ตอนนี้เราจะมาทำวิดีโอนะครับวิดีโอก็ แนะนำให้เป็น สมมุติเราถ้าเราเอาตัว รูปนะครับจากวิดีโอไม่ใช่ถ้าเราเอาวิดีโอจาก YouTube มันขนาด 1280 เนาะ นะครับ แล้วก็ ขนาดที่เขาใช้คือ 720 นะครับ ก็กดสร้างขึ้นมานะครับ พอสร้างขึ้นมาตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ ถ้าเรามี เราจะใช้วิดีโอเราก็ไปกดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะแต่ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นวิดีโอที่อยู่ใน CANVA แล้วกันเนาะเพราะว่ามันสั้นๆดีจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็เลื่อน จัดองค์ประกอบของวิดีโอให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไป จัดการทำเป็นรูปและวิดีโอเนี่ยมันจะได้สวยงามเนาะ ตามนี้เนาะ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ก็รอให้วิดีโอดาวน์โหลด ซึ่งตอนที่ทำตัววิดีโอนะครับ แล้วดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องเนี่ยจะ ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร นะครับ เดี๋ยว ผมจะตัดมาตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้วิดีโอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ เราก็เข้าไปที่โปรแกรม CANVA เหมือนเดิมนะครับ ก็ปิดตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ไปตั้งค่านะครับ มากำหนดค่าตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ กำหนดค่าขึ้นมานะครับ ผมแนะนำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ ถ้ากรณีใครจะเอาไปทำเป็น โฆษณาแบบข้อความนะครับ ก็แนะนำเป็น 1080 นะครับ คูณ 1080 แล้วก็กดสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้ขึ้นมาเนาะก็มาที่ด้านซ้ายมือครับ ตรงนี้ เนาะตรงองค์ประกอบนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ กรอบภาพแบบกริดนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หา ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ สมมุติเราต้องการแบบที่มันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็จะใช้แบบนี้ นะครับ สมมุติผมต้องการแบบอื่น นะครับ สมมุติผมต้องการแบบอื่นเนี่ย ผมก็อาจจะเลือกแบบนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือเราก็ create ออกมานะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนเนาะแต่ก่อนอื่นก็คือถ้าเกิดเรา เลือกรูปภาพใหญ่เนี่ยเป็นวิดีโอเนี่ยเราก็ต้องสร้างวิดีโอที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเข้ากับกรอบที่เราจะทำ นะครับ คราวนี้พอเราได้กรอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเอารูปภาพมานะครับ ก็มาที่ดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดเลย โอเคครับ ก็มาเปิดไฟล์เดี๋ยวผมเลือกมา 3 รูปนะครับ 3 แล้วก็วิดีโอ 1 วิดีโอเนาะ โอเค ก็รอโหลดนะครับวิดีโอมาแล้วนะครับ ก็กดเลือกเลย แล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับปุ๊บ วิดีโอมาแล้ว นะครับ แล้วคราวนี้จะมาตรงรูปภาพ ตรงนี้มันเป็นวิดีโอเนาะตรงนี้มันเป็นรูปภาพนะครับ ก็กดที่รูปภาพ แล้วเราก็ไปเอารูปภาพมานะครับ ค่อยๆจับมาใส่ นะครับ อันนี้ค่อยๆจับมาใส่ตรงกลาง ตรงนี้ ค่อยๆจับมาใส่ปุ๊บอันนี้ครับ แบบนี้คือเสร็จแล้วนะ จริงๆเสร็จแล้วนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะกดปุ๊บ นะครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้ว นะครับ ถ้าใครจะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วนใครจะใส่ตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตัวหนังสือได้นะครับ ก็กดที่ตัวหนังสือเนาะมันก็เด้งขึ้นมานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดในกรณีจะยิงโฆษณาเนาะก็ แนะนำเรื่องตัวหนังสือ 20% ด้วยนะครับ ก็ใส่ตัวหนังสือ ตามความชอบนะครับ ก็ออกแบบมาเลยเนาะ โอเค ผมใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดในกรณีแบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันก็คือแบบนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ เราไปดูตัวนี้ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติใครออกแบบที่มันเป็นที่ความแตกต่างมาจากตัวนี้บ้าง เนาะเราก็มาดูนะครับ โอเค ก็อาจจะเป็นตัว6 ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะ คราวนี้รูปเนี่ยเมื่อกี้ผมทำมา6ใช่ไหม เดี๋ยวผมมาดาวน์โหลดเข้าไปอีก 4 5 6 กด Open นะครับ ตอนนี้รูปภาพ 6 รูปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพใส่เข้าไป 5 วิดีโอใส่เข้าไป 1 เนาะก็ตามนี้เลยนะครับ1ปึ๊บ 2 3 4 ตัวไหนดีเอา5ตัวนี้เราจะใส่เป็นวิดีโอนะครับเราก็มากดที่วิดีโอนะครับแล้วก็ลากวิดีโอมาใส่ปุ๊บ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปภาพและวิดีโอ เหมือนกันนะครับเหมือนกันก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับใครอยากเอาโลโก้มาใส่นะครับก็มาใส่เหมือนเดิม เนาะก็อาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ ทำให้มันโปร่งแสงสักนิดนึงนะครับจางๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เลื่อนลงนะครับเลื่อนลง ก็คือตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องทำการ create แล้วนะครับเวลาขยับเนี่ยสังเกตไหมเวลาขยับมันจะชอบลงไปที่กิจนะครับ ก็ค่อยๆขยับแล้วกันนะครับ ค่อยๆขยับเนาะ เห็นไหม โอเคปุ๊บ นะครับอาจจะ มา เพิ่ม ให้มันเข้มขึ้นมานิดนึง โอเคนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป create นะครับไป create ไป ดูว่าแบบต่างๆมันเป็นยังไงนะครับมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับใส่พวกสติกเกอร์ อะไรก็ได้ด้วย นะครับซึ่งตรงเนี้ย สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในระดับหนึ่งก็คือเราก็อาจจะ โพสต์รูปและวิดีโอลงไปในแฟนเพจไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราทำในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าช่วยเราในระดับหนึ่ง นะครับเสร็จจากนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดวิดีโอตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดวิดีโอตรงนี้เลยก็อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูครับลองเอาไปใช้ดูก็ น่าจะมีประโยชน์นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ต้องการโพสต์ทั้งวิดีโอแล้วก็รูปภาพที่มันอยู่ในโพสต์เดียวกันนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ